13สูงนะคะ ก็ได้บวกมา230นะคะ มาดู
Se assusta, só mexe o bumbum.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะเพื่อความบันเทิงเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับซูเปอร์เซนอีกเหมือนเดิมนะคะซูเปอร์เซนก็อยู่กับไฮโลไทยค่าย kingmaker นะคะ วันนี้ซูเปอร์เซนก็จะมาแทง bet ละ10 บาทนะคะซูเปอร์เซนก็มีทุนมาอยู่500 บาทนะคะ มาดูกันมาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้จะเกลือไหมเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเหมือนซูเปอร์เซนนะคะก็เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซูเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ซูเปอร์เซนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซูเปอร์เซนทำคลิปต่อๆไปค่ะ มาลุ้นเกมกันดีกว่ามาดูกันดีกว่าเนาะ มาเราจะแทงอะไรดีนะคะ ส่วนมากซูเปอร์เซนก็จะดูสกอร์ข้างล่างเนี่ยนะคะ อันไหนมันสูงสุด ว่าอะไรมันออกมาก อันนี้ซูเปอร์เซนก็จะแทงสูงไปนะคะ แล้วก็เอี่ยวไป แล้วก็แทง6ดูซิว่าจะได้ไหม อ่ะ ออกอะไรมา อ่ะ4 3 6 กันต่อนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นเหมือนซูเปอร์เซนนะคะ ก็เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซูเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ซูเปอร์เซนด้วยนะคะ อ่ะซูเปอร์เซนก็จะแทงสูงไป30แล้วก็เอี่ยว6ไป10แล้วก็แทง6ไป10นะคะ มาดูกันซิว่าจะเกลือไหมจะออกอะไร มาลุ้นกันดีกว่า พูดจนเหนื่อยแล้วมาลุ้นเกมกันดีกว่าเนาะ อ่ะ มาค่ะมาดูมาช่วยกันดูนะคะ อ่ะ5มาแล้วค่ะ อ่ะออก15สูงนะคะ ก็ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่าได้มา40 บาท ได้นิดได้หน่อยก็ยังถือว่าได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ซูเปอร์เซนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซูเปอร์เซนทำคลิปต่อๆไปค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสมัครนะคะ เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซูเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ อ่ะมาลุ้นเกมกันต่อดีกว่า ว่าจะออกอะไรซูเปอร์เซนก็แทงสูงไป50นะคะ แล้วก็แทง4 5 6ไป10 บาท แทงสูง4สูงกว่า4อีก10 บาท แล้วก็สูง5ไป10 บาทนะคะ โอ้โห ถ้าออกมาจะบวกเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ มา6โอ้โห11ไฮโลไม่ได้ติดไว้เลย ไม่เป็นไรค่ะ เอาต่อเนาะ เดี๋ยวเรามาแทงกันต่อ ก็ติดลบไป70 บาท เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นนะคะ เข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ซุปเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ซุปเปอร์เซนด้วยนะคะ สมัครสมาชิกครั้งแรกวันนี้เพียงแค่100 บาทนะคะ ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำและที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องทำ turn ด้วยค่ะ มาลุ้นเกมกันดีกว่าเนาะว่าจะได้ไหมจะเกลือไหม อ่ะมา ซุปเปอร์เซนก็จะแทงสูงไว้อีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แทง6ไว้ค่ะ อ่ะมาดูซิว่าจะเกลือไหม อะไรคะ5โอ้โหยังได้อยู่นะคะยัง12สูงโห ได้เต็มอัตราบวกมาเท่าไหร่คะบวกมา130โอ้ยถือว่าได้นะคะ ก็ขอฝากเว็บยูฟ่า747ด้วยนะคะเขามีแอดมินบริการ24ชั่วโมงนะคะฝากถอนอัตโนมัติรวดเร็วทันใจลูกค้าแน่นอนค่ะสมัครสมาชิกครั้งแรกวันนี้เพียงแค่100 บาทนะคะครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำและที่สำคัญนะคะไม่ต้องทำ turn ด้วยค่ะ อ่ะมาลุ้นเกมกันต่อดีกว่าเนาะซุปเปอร์เซนก็มีทุนมาอยู่แค่500นะคะแต่ตอนนี้ได้มา720แล้ว ก็ยังถือว่าได้นะคะได้นิดได้หน่อยก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะ ไฮโลไทยค่าย kingmaker นี่เขามีตัวคูณให้ถึงกับ10เท่าของเงินเดิมพันเลยนะคะอ่ะมาดู4มาแล้ว4 5 4โอ้ย13สูง เข้าค่ะแม่มา บวกมาเท่าไหร่คะบวกมาอีก130จ้า ก็ได้กำไรมา400แล้วเนาะ โอ้ยมีทุนมาอยู่500ตอนนี้ได้กำไรมา460ไปค่ะไปต่อมาลุ้นต่อนะคะ เว็บยูฟ่า747นี่เขามีเกมให้หลากหลายมากมายเลยนะคะคือเว็บเดียวจบทุกเกมเลยนะคะไม่ว่าจะบาคาร่าสล็อตไฮโลหวยบอล มีครบหมดเลยนะคะเว็บยูฟ่า747เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสมัครนะคะเข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะซุปเปอร์เซนก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสมัครสมาชิกครั้งแรกวันนี้เพียงแค่100 บาทนะคะครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำและที่สำคัญนะคะไม่ต้องทำ turn ด้วยค่ะ วันนี้ซุปเปอร์เซนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆเด็ดๆจะมาลงให้อีกวันนี้ซุปเปอร์เซนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ